านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า <coughs> คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ พูดคุยกับสาวโซ่ได้เด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณคนดู 5 คนนะคะ พี่น้องจ๋า กับ3 love 3ไลค์เนาะพี่น้อง วันนี้นะคะเป็นเสือนะคะพี่น้องจ๋า เป็นเสือแต่ไม่ได้เป็นล่าเหยื่อได้พี่น้อง วันนี้เป็นเสือนะคะ เนื่องจากฝนตกนะคะ ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวเนาะพี่น้องจ๋า มาค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ พูดคุยกับสาวโซ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เงืดหลาย มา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  ใครที่แอบดูสาวโซ่นะคะ ออฟมาหรือยังออฟ หรือว่าคุณพี่ธีรศักดิ์ หรือว่าพี่ทิศนะคะ <coughs> หรือคุณพี่ณรงค์เนาะ แอบดูอยู่เนี่ย ไอ้ที่สาวโซ่เรียกชื่อมาทั้งหมดนี้คือยังไม่มาใช่ไหมคะ เอาพี่นิด สวัสดีค่ะน้องสาวโซ่วันนี้ <laughs> เบิ้ลซับไปไม่เป็นเลย สวัสดีค่ะพี่นิดคนสวย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่อิสรีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่อิสรีคนสวยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ คุณพี่อิสรีนะคะ พี่สะใภ้สาวโซ่นะคะ สวัสดีครับ คนสวยวันนี้สาวมากครับ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ไม่ได้มาล่าเหยื่อได้พี่น้อง ไม่ได้มาล่าเหยื่อนะคะ ไม่ได้มาล่าเหยื่อพอดีฝนตกนะคะ ก็เลยเสือมาเลยนะวันนี้ เงือดไหลเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่จีรศักดิ์นะคะ คุณพี่จีรศักดิ์คนหล่อนะคะ คุณพี่นารงค์นั่น เอิญดีนะที่เรียกปุ๊บมาปั๊บเนี่ย ไม่งั้นสาวส่งงอนนะ สวัสดีจ้า แอดสาวโซ่คนสวย สวัสดีค่ะ คุณพี่ณรงค์ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ขอบคุณนะคะ สาวโซ่วันนี้รูดสี่มาจริงๆบนล่างใช่หนูบอกแล้ว สาวโซ่ชอบสี่นะคะ มาวันไหนที่ไม่เอาก็คือไม่เข้าเนาะ สายสี่สายเบิ้ลนะคะ สายสี่สายเบิ้ลสายรูดนะคะ เอาสายสี่สายเบิ้ลก็พอนะคะน้องพี่น้องจ๋า คุณพี่สัมภาษณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีจ้าแอดปังปังมากค่ะ พอได้ค่ากับข้าวนะคะ โอ้ยยินดีด้วยนะคะ คุณพี่สัมภาษณ์นะคะ ดีใจด้วยนะคะ สาวโซ่ก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ได้แนวทางไปเนาะ ออฟของเรานะคะ แฟนของสาวโซ่นะคะ แม่เสือสาวโซ่คนบอกเนาะขอบคุณนะคะที่รักที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่นะคะ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เงือดหลายสวยมากคุณบอกเนาะคุณพี่จีรศักดิ์นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ สวยมากรักไหมล่ะพี่น้องจ๋า รักน้อยๆรักนานๆนะคะ รักสาวโซ่เนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้สวยจังเลยค่ะ จากคุณพี่ วีโวนะคะ ชื่ออะไรนะคะ สาวโซ่ก็ ไม่จะได้เรียกชื่อถูกเนาะขอบคุณนะคะ คุณพี่วีโวคนสวยนะคะ ขอบคุณนะคะ นอย VIP ปังมากถ้ามา 44 บวกเยอะเลยเนาะใช่เนาะคุณพี่อิสรีนะคะ ใช่นะคะเนาะพี่สะพ้ยเนาะ <coughs> เข้ามากด love กดไลค์ครับแอสซาวโซคุณพี่นรงค์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อยู่ในใจเสมอใช่ไหมคุณพี่นรงค์ใช่ไหมคะ มาตัวเน้นด้วย 45 41 ใช่ค่ะ มาตัวเน้นด้วยเพราะว่าสาวโซ่ชอบเนาะ ตัวเลข41 นี้จะเป็นเลขธูปของสาวโซ่นะคะ แต่เสียดายสาวโซ่ไม่ได้ลง 3 คู่พี่น้อง วันนี้ 3 คู่สงสัยตายแอแลดนะคะพรุ่งนี้ต้องมานะพรุ่งนี้แตกกระจายเด้อพี่น้องเด้อ ใช่ค่ะ ถ้ามา 44 บวกเยอะเลย ใช่เนาะพี่นิดเงือดหลายทำไมไม่มา 44 เนี่ยมีแต่ทุกคนแบบทุกคนก็ชอบนะคะ เลข 4 นะคะ ก็คือ 4 นี้ก็คือหมายถึงเลขนะคะ เลข 4 เนาะพี่น้อง บางท่านก็อาจจะ คิดลึกเนาะก็ไม่ต้องคิดลึกนะคะ คิดสั้นก็ไม่ดีเนาะพี่น้องจ๋าก็ตัวเลขนะคะ ตัวเลข 4 เนาะพี่น้อง ใช่ไหมออฟ <coughs> สายเบิร์นปังมากเพิ่นบอกเนาะพี่อิสรีชอบพี่อิสรีไงสายเบิ้ลไงพี่อิสรีสายเบิ้ลนะคะ 99 เนาะวันนี้สายเบิ้ล แอดสาวโซ่อยู่ในใจเสมอครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ คุณพี่ณรงค์นะคะ มาเป็นต่ายอรไทยเลยนะคะ อยู่ในใจเสมอนะคะ เลขวัดใจมา 27 รอบพิเศษใช่ค่ะ ปุ่นพี่สะพ้ยเอาใจใส่มากเลยนะคะ รู้อีกว่าอยู่สูตรไหน <laughs> สวัสดีครับ สาวโซ่วิ่ง4พิเศษไม่ออกเฉพาะกิจไม่เป็นไรพรุ่งนี้แก้ตัวใหม่ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ คุณพี่ธีรพรนะคะ ขอบคุณนะคะ ใช่สีมากิจนะคะ มากิจกับ VIP นะคะสีเนาะ พี่อิสรีบอกว่า 9966 ใช่เนาะ 9 กับ 6 เป็นตัวเดียวกันเนาะ มาเบิ้ลเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่แตงโมนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สาวโซ่ก็พูดผิดพูดถูกนะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะพอดี เขินผู้บ่าวเนาะแฟนมาดูด้วยนะเขิน สาวโซ่อยู่ที่ไหนครับอ๋อสาวโซ่อยู่ในใจเสมอค่ะ สาวโซ่อยู่มาเลเซียนะคะพี่เจียรศักดิ์นะคะว่าหยอกเนาะสวัสดีครับสาวโซ่คนงามสวัสดีค่ะคุณพี่อาทิตย์ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีจ้าแอดสวัสดีค่ะพี่ยินขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะพี่ยินพารวยนะคะแล้วก็พี่ยิน channel นะคะไปรับชมแนวทางแม่นๆได้เนาะพี่ยินก็จะขึ้นเวทีช่วง แนวทางออกนะคะแนวทางออกแล้วก็ ขึ้นฟันพี่ยินไม่น่าขึ้นแล้วเนาะใหม่ๆเห็นขึ้นอยู่ทำไมไม่ขึ้นสาวโซ่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะน่าจะขึ้นฟันเหมือนกันเนาะพี่ยินขึ้นเด้อ แอดคิมไปใส่เนาะ นั่นไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่สะพ้ายไปเรียกมาดูมันคือไอหยังคือบะเบิงน้องสาวขึ้นเวทีแล้วบัดนี้ แอดคิมนี่ เห็นหน้ากินข้าวเปล่าๆก็ลำแต่แต่ครับโอ้ขอบคุณค่ะคุณพี่อิสระนะคะปานนั่นตีเนาะขอบคุณนะคะ พี่อิสระนะคะ สวัสดีค่ะน้องโซ่สวัสดีค่ะคุณป้านงคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะก็ยังมาแวะเวียนมาหาน้องสาวโซ่นะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะคุณป้าสายเปรี้ยวนะคะก็สาวโซ่ก็คิดถึงนะคะ สวัสดีน้องโซ่คนงามนะคะจากคุณพี่สุจิรานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่สุจิรานะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะแบตหมดแล้วเอ้า ทำไมแบตหมดแล้วล่ะที่รักไปชาร์จเลยนะคะออฟ ไปชาร์จแบตเตอรี่เลยนะคะ คุณป้าสายเปรี้ยวก็ส่งพลังบวกหัวใจมาให้2ดวงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ แอดคิมโดนปลาชะโด โอ้ย ขำเลย แอดคิมโดนปลาชะโดคาบไปแย้วใช่ไหมใช่ไหมพี่อิสรี ว่าบาปไร โอ้ยเนาะสาวโซมักกินอยู่เลย ปลาคอใหญ่กับปลาชะโดเนาะโอ้ย ขำเลยทีนี้ แม่แตงโมก็หัวเราะมาฮ่าฮ่านะคะ โอ้ย พอได้ขำพอได้หัวมวนกันเนาะพี่น้องจ๋าสาวโซ่ก็ไม่ใช่คนทะลึ่งนะคะแค่พูดแล้วเราก็หัวเราะนะคะ หัวเราะวันละนิดจิตจะได้แจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะเราจะได้แบบ มีความสุขนะคะในการ ขึ้นมาพูดคุยเนาะพี่น้องจ๋า ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ พูดแล้วก็อันไหนสิ่งที่ดีเราก็เก็บไว้นะคะอันไหนไม่ดีเราก็ทิ้งไปเนาะพี่น้องจ๋าโอเคนะคะเดี๋ยวสาวโซ่จะหันไปหาแนวทางนะคะ8บมาแต่ว่ารูด7เอสคิมมาหน่อยพิเศษ27ใช่ค่ะแมนแมนแมนมาหน่อยพิเศษ27เนาะรูด7ก็มาอยู่รูด7นะคะรูด7มา27นะคะได้ตัวกลับเนาะก็เข้านะคะแม่นเนาะ พี่ยีนก็เข้าแนวทางพี่ยีนเนาะ ก็พี่ยีนก็จะขึ้นเวทีช่วง เลขออกนะคะแนวทางออกก็พี่ยีนก็จะขึ้นนะคะแล้วก็จะมาเป็นสาวโซ่เนาะอาจารย์คิมก็จะขึ้นตอน 10:30 เนาะแล้วก็จะเป็น 5:30 แต่พี่ยีนก็ขึ้นตอน 5:30 นะคะแต่พี่ยีนไม่ขึ้นแล้ว สาวโซ่ก็รอนะคะ99แอดคิมก็ให้เข้าค่ะใช่ใช่สายเบิ้ลเนาะสายเบิ้ล มีอาจารย์ดีไงคะมีพี่อิสรีไงคะเป็นอาจารย์ดีไงก็เลยเนาะแนวทางแม่นเนาะก็ไม่ใช่อะไรหรอก แนวทางที่ให้ไปเนาะก็อยากให้เข้าทุกรอบเนาะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะเดี๋ยวสาวโซ่จะหันแนวทางไปที่ กระดาษเนาะเพราะว่า แนวทางนะคะทุกช่องทุกทางที่ทำกันก็พ่อแม่ก็ได้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปเปรียบเทียบเนาะแนวทางตัวเลขนะคะ แนวทางตัวเลขก็มีเข้าไม่หลุดเนาะพี่น้องก็ลองเอาแนวทางแต่ละบ้านแต่ละช่องมาเปรียบเทียบกันเนาะ ก็ สาวโซ่ก็ฝากให้ไปรับชมทุกบ้านทุกหลังนะคะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ จะบอกว่าชาวอันนี้ก็พูดไม่ได้เนาะพี่น้องกับ คนที่ทำแนวทางเนาะก็ไปรับชมนะคะแล้วก็ ไปดูคุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะคุณป้าสายเปรี้ยวก็ พาไปเที่ยวไปกินเนาะพี่น้องจ๋ามาแล้วเนี่ย55สวัสดีครับสาวโซ่นะคะพี่อิสรีคนสวยนะคะทักทายจากอาจารย์คิมนะคะขอบคุณค่ะพี่คิมนึกว่าโดนปลาชะโดกินไปแล้ว เนาะพี่สะพ้าย โอเคนะคะเดี๋ยวสาวโซ่จะหันกล้องไปหาแนวทางเนาะพี่น้องจ๋า12 นาทีแล้วนะคะ สวัสดีจ้าน้องคิมสุดหล่อนะคะเห็นหอนไม้กวาดได้พี่น้อง เงินหลายสาวโซ่กันเลย มาจ้าวันนี้นะคะรูดสีนะคะคุณพี่อิสริก็หัวเราะมานะคะ เห็นไหมพี่สะพ้ายมาแล้วจะพี่คิมต้องมานะคะ <coughs> หน่วยเฉพาะกิจนะคะพี่น้องจ๋า14นะคะ14ก็มาเนาะมาตัวเน้นมาตัวชอบนะคะ14เนาะ ดีนะที่มาตัวเน้นตัวชอบนะคะส่วน93นะคะก็หลุดไปนะจ๊ะ หน่วยพิเศษ99นะคะสาวโซ่ก็ไม่ได้มีเนาะ9นะคะหลุดนะคะ27ก็หลุดนะคะตัววิ่งมาเนาะ2หน่วยปกตินะคะ61ก็หลุดไปนะคะตัววิ่งมาเนาะ6ส่วนล่างนะคะ66ก็หลุดไปนะจ๊ะตัววิ่งเข้านะคะ หน่วย VIP นะคะ45 45ก็มานะคะมาตัวเน้นมาตัวชอบเนาะพี่น้องจ๋า41ก็เข้านะคะถ้าเรา ไม่ตามเฉพาะกิจตามไม่ทันมานอย VIP เนาะพี่น้องก็มา2เด้งนะคะ มาตัวตรงนะคะไม่ต้องกลับเนาะพี่น้องจ๋า 4คือมาอยู่สาวโซคือเสาแทนอวันนี้ โอ้ยอาจารย์ ใช่ไง เงือดหลาย มา สรุปนะคะคือเข้ามา3นอยนะคะพี่น้องนอยเฉพาะกิจมา บนนะคะนอย VIP เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องจ๋า พอดีเมื่อคืนนี้สาวโซนอนตี 3นะคะพี่น้องก็เลยไม่สดชื่นเท่าไหร่นะคะมีอะไรนิดๆหน่อยๆที่ต้องให้คิดเนาะพี่น้องจ๋าก็เลย ทำให้ ปวดเขาเอิ้นว่าอีหยัง ก็เลยได้นอนดึกนะคะ วันนี้นะคะสำหรับสายวิ่งนะจ๊ะก็จะมี5นะคะมี5แล้วก็6นะคะ9 7นะคะ สายวิ่งของเรานะคะป้านงสวัสดีครับทักทายจากพี่คิมนะคะพี่คิมพารวยนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้แอดมินให้เด่นไปที่นี่นะคะสาวโซชอบนะคะชอบ8นะคะ เรามารูด8กันนะคะเดี๋ยวจะให้ตัวเด่นไปเนาะพี่น้องจ๋าก็จะมี8 0นะคะ8 1 8 2 8 3นะคะ8 4 8 5 8 6นะคะ8 7 8 8แล้วก็8 9นะคะ สวัสดีค่ะแอดคิมทักทายจากพี่เน็ตคนสวยนะคะพี่เน็ตคนสวยดีครับทักทายจากพี่คิมพารวยนะคะพี่คิมนำโชคนะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่แอดมินชอบนะคะหรือใครจะไปรูด หรือใครจะเอาไปรูด5ก็ได้เด้อพี่น้อง5รูด5ก็ได้นะคะ โซ่เอ้ยมากินข้าวเด้ออ้อมกบอยู่101โอ้ยเป็นตาแซบแท้พี่จ๋าสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะพี่จ๋าได้ไหมเอ่ยวันนี้ได้ไหมวันนี้รูดสีได้ไหมคะพี่จ๋า อ๋ออยากไปอยู่101นะเดี๋ยวกลับบ้านไปแน่นอนถ้ามีโอกาสนะคะสวัสดีครับทักทายจากพี่วรเทพนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะพี่จ๋าได้อยู่ได้อยู่อ๋อ ยินดีด้วยนะคะพี่จ๋าพี่จ๋าคนสวยนะคะ51เฉียดไป สวัสดีค่ะคุณพี่ประยงนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวสาวโซ่จะเน้นให้นะคะแล้วจะยกกระดาษขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนาะ ใช่สาวโซ่ให้รูดสี่สี่มาไหมสี่มาไหมไซงอนคือนี่สาวโซ่คืนนี้สาวโซ่ ดีจ้าแอดทักทายจากพี่ยีนพารวยนะคะขอบคุณนะคะพี่สาวยีนนะคะแนวทางแม่นๆนะคะอาจารย์คิมก็แนวทางแม่นๆเนาะแม่นๆนะคะแล้วก็ ป้านงคุณป้าสายเปรี้ยวก็เที่ยวแซบเนาะพี่น้องไปเที่ยวชมได้นะคะ พี่วรเทพสุชาติ ชื่อคุณพี่สุชาติล่ะคะขอบคุณนะคะ คุณยีนดีครับทักทายจากอาจารย์คิมนะคะพี่คิมนะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น89เนาะ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยน89นะคะ87นะคะ แล้วก็จะเป็น84นะคะ84แล้วก็จะเป็น82นะคะตัวที่แอดมินชอบแล้วก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ85นะคะ เราจะไปขีดมั่วๆไม่ได้เนาะพี่น้องต้องแบบ นิดนึงนะคะครับอ๋อคุณพี่วรเทพชื่อคุณพี่สุชาตินะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะอย่าลืมไปกลับเด้อพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะ ผิวงามคือคนภูไทยเนาะค่ะสาวโซ่ก็หมู่บ้านสาวโซ่ก็จะเป็น อีกหมู่บ้านหนึ่งจะเป็นหมู่บ้านของคนภูไทยนะคะ สาวโซ่ก็เป็นคนดงหลวงพูดภาษาโซ่นะคะเพราะว่าทำไมสาวโซ่ถึงพูดภาษาโซ่สาวโซ่ก็นามสกุลโซ่นะคะโซ่เมืองแซะก็เลยให้เรียกโซ่นะคะเนาะพี่น้องจ๋า ก็เป็นคนโซ่เนาะ จังหวัดมุกดาหารมี8เผ่านะคะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะคุณพี่ฟองน้ำนะคะ อีหยังเนาะคอริฟอร์เนียเหรอคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจน้องสาวโซ่นะคะ คุณพี่ฟองน้ำนะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่อมินตรานะคะดีจ้าแอด สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า